ก็สวัสดีครับผม BENBUNYAPOL นะครับก็วันนี้อยากจะมาฝากเพลงจีบก่อนได้นะ Let's Flirt นะครับ
เออสำหรับเนื้อหาหรือแนวเพลงมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ครับผมก็เนื้อหาเป็น เกี่ยวกับ คนที่แอบชอบแต่ว่าเป็นคนที่ขี้เขินเข้าหาคนไม่เป็นเราก็เลยเชิญชวนให้เขามาจีบก่อนได้นะแทนที่เราจะไปจีบเขาครับผม
ครับ reference มันมาจากไหนอะไรยังไงหรือใคร
จริงๆก็มาจากตัวผมเองใช่มันก็เป็นเหมือนแบบแนวคิดหรือแบบ
จากตัวเรา อ๋อ
อาจจะเป็นตัวผมเองด้วยแหละที่เราเป็นคนแบบขี้เขินขี้อายเข้าหาคนไม่ค่อยเก่ง
เออ
ใช่
คือเชื้อเชิญบอกว่าเออเข้ามา
ใช่เราอาจจะจีบเขาไม่เป็นก็เลยจีบผมได้นะ
เออเออ
อันนี้เป็นการประกาศว่าโสดใช่ไหมคะเชิญจีบได้
ใช่ครับจีบได้เลยเต็มที่
เออ เอออีกอืมเป็นซิงเกิล
อ่ะอันนี้เป็นซิงเกิลแรก
<laughs> เป็นซิงเกิล
แรก
ด้วย
แรกเลยครับ
เออ
เออ
ที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงแบบอยู่ๆมาแบบออกซิงเกิล
ครับผมก็ตอนแรกเคยมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบ ซีรีส์ค่อยๆรักครับแล้วก็พอดีพี่จัดรู้จักกับทางพี่แมนอยู่แล้วแล้วพอดีเขาทำโปรเจกต์52 ขึ้นมาก็เลยมีโอกาสแบบได้มาร่วมงานกันก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลอันนี้ครับ
เออ
เราคือแบบเราชอบร้องเพลงอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
เราก็ ร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ครับจริงๆชอบมาตั้งแต่มปลายแล้วครับแล้วก็ตั้งแต่เข้ามาในวงการก็ก็ได้มีโอกาสทางพี่จัดก็ให้ได้ลองร้องแล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจก็เลยไปเป็นOST
อืม
ของซีรีส์เสร็จแล้วก็มาเป็นซิงเกิลจีบก่อน
แสดงว่าติดอกติดใจในการร้องเพลง
ใช่ครับ
เออ
ซิงเกิลแรก มันแบบเติมเต็มความเป็นศิลปินเรามากน้อยแค่ไหน
ก็เติมเต็ม พอสมควรครับเพราะว่าจริงๆก็อยากลองร้องมาตั้งนานแล้วแล้วมันก็รู้สึกว่าเราก็ได้มีโอกาสก็มีได้แบบออกไป perform พอเป็นซิงเกิลนะครับที่แบบ stage ข้างนอกซึ่งรู้สึกว่ามันสนุกมาก
เออพอนะวันนี้มันเออได้แล้วนะซิงเกิลมาเรามันยังไงบ้าง happy หรือรอ ผลที่แบบเออการตอบรับยังไงบ้างเอ่ย
ก็ happy มากครับเพราะว่ายังตอนแรกแบบตอนที่ฟังยังตกใจอยู่นี่เสียงตัวเองเหรอ
เออ
ใช่เพราะแบบเราก็ไม่คิดว่าเราจะแบบ ได้เห็น MV ตัวเองด้วยในแบบในเน็ตอะไรแบบเนี้ยเราก็ตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ เออ feedback ที่ส่งมาถึงเราเป็นยังไงบ้างได้ไปเช็คหรืออะไรอย่างงี้ไหมคอมเมนต์
อะไรนะครับ
feedback จากแฟนเพลงแฟนคลับ
ก็ได้มีไปเช็คบ้างครับก็ส่วนใหญ่ก็จะชมว่าน่ารักดี
เออ
ท่าเต้นน่ารักมากเพลงแบบเนื้อหาก็น่ารัก
เออ เออ
อะไรแบบเนี้ยครับ
ก็เลยจะเต้นโชว์วันนี้สักหนึ่งแมตช์
มีเช่นโชว์วันนี้
สักหนึ่งแมตช์
เลย
หัวใจหนึ่งแมท
ครับ เต้นเลยไหมครับ
นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไป
ดูเหมือนตั้ง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อน
ยังไม่ตั้งใจเออคือท่าเต้นมันก็เป็นท่าอะไรที่น่ารักนะเป็นหัวใจ
ใจมาแล้ว
นะครับ
เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเนาะเป็นเนาะ
ใช
เอ่ออันนี้เราถนัดอยู่แล้วด้วยไหมครับกับการ
เต้นเหรอครับ
อ่า
ไม่ <laughs> ไม่ผมไม่ถนัด
<laughs> ยังไงบ้างเอ่ยแต่ท่าก็ออกมาดูแบบเออน่ารัก smooth อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับขอบคุณครับก็จริงๆผมว่าเต้นยากคือแบบผมก็เป็นคนเต้นไม่เก่ง
อ่า
แต่ก็ซ้อมทั้งวันทั้งคืนเลยครับก็ช่วงเวลาที่ใกล้ๆจะแบบไปถ่าย
อืม
MV ก็ อยู่บ้านก็คือแบบตื่นมาก็แบบ
ฝึก เออใช่
เต้น จมกินข้าวก็โอเคจำท่าเพราะมันแบบท่ามันค่อนข้างยากก็เลยต้องเต้นตลอด
เออ อืม
เดี๋ยวติดใจเพลงหน้าก็คือแบบแดนกระจายนะเออ
เพลงนั้นก็คือแบบแดนเลย
เพลงหน้าแต่ไม่อยากแดน
เออเออมันจะมีแบบชาลง challenge อะไรให้
<laughs> ครับมี challenge ให้ไปเล่นตามครับ
ทำมีไหมครับมีกับกับ อ่า
ใช่ก็
เออ
search hashtag จีบก่อนได้นะครับผม
แบบ
คาดหวังจะให้ใครเล่น challenge เราคะเออ
เออมีไหม สักหนึ่ง
คน
เออ
สองสองเออ
ใกล้ตัวก่อนไหมคนรอบๆตัวในบริษัทอะไรอย่างงี้ไหมจิ้ม
นะ
ครับ
เลยไหม
ให้พี่จัดเต้น
พี่จาน
ให้พี่อัพ
พี่อาร์ต เออ
<laughs> ใช่ครับ
เขาเต้นยังเขาเต้นยัง
พี่อัพมีเต้นกับของผมแต่ว่าเดี๋ยวจะรอดูของพี่อัพคนเดียวไม่ก็พี่อัพกับพี่ภูมิก็ได้
อ๋อ อืม เออได้ไหมคิดว่า step
ได้พี่อัพผมว่าเต้นเก่ง
ไม่เขาจะเต้นไหมก่อน
อ๋อ ก็จะนั่นน่ะสิ
อ๋อเขาจะเต้นไหมเหรอ เดี๋ยวต้องให้ พี่จัดไปขอ
อ๋อ เออ
ตอนที่แบบว่าจะออกมาเป็นแบบเพลงนี้อะไรเงี้ยเราคุยกับคนที่แบบทำเพลงให้เรายังไงบ้าง
ที่
ครับจริงๆตอนแรกก็ตื่นเต้นมากว่าแบบจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยไปคุย ไม่เคยคุยกับแบบพี่คนแต่งเพลงเลยแล้วแบบพอมีโอกาสผมก็เลยแบบขอพี่แมนว่าเฮ้ยขอคอร์ดได้ไหมผมไม่รู้ต้องทำไง
อ่า
ผมเลยขอคอร์ดเพลงแล้วอยู่บ้านแล้วก็นั่งดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็อัดเสียง อัด voice record ไป เสร็จแล้วก็พอไปถึงวันผมก็พี่ก๊อฟครับ ผมอัดมาให้
อืม
เสร็จแล้วจริงๆ มันผิดไปหมดเลยพี่ เพราะว่าจริงๆเหมือนแบบมันมีอีกไฟล์หนึ่งที่มันมีเมโลดี้ที่เขาวางมาอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งจริงๆมันไม่ต้องใช้
อ๋อ
แต่ก็พี่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นแนวทางว่าแบบเอ้ยเราอาจจะแบบ สามารถไปปรับต่อได
เออเออ้ เออ
ซึ่งจริงๆพอไปถึงมันเป็นแค่การคุย
ครับ
คุยเล่นๆสบายๆมากครับ
อืม มันณตอนนี้มันโอเคไหมเบนสำหรับการที่ออกซิงเกิลเราจะต่อยอดหรืออะไรยังไงได้บ้างครับสำหรับ
ต่อยอดก็
แนวแบบเรื่องการร้องเพลงเรื่องการร้องเพลงมันจะต่อยอดเราได้ไหมเออเราก็เข้ามาแบบเราเป็นศิลปินแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะครับ ใช่ครับผมก็ ว่าจะต่อยอดไปทางด้านศิลปินแล้วก็ด้านเพลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ทางผมกับทาง Just Up ก็คาดว่าจะทำเพลงในปลายปี
อ๋อ
อีกเหมือนกันก็จะทำต่อ
เออ plan project ไปถึงไหนคอนเสิร์ตหรือ fan meet หรืออะไรอย่างนี้มันจะมีไปถึงประมาณนั้นไหมครับหรือว่าเรา
ก็ น่าจะกำลังคุยกันอยู่ครับก็คาดว่าเดี๋ยวจะมี มีเล็กๆน้อยๆก่อน
เออ
อาจจะเป็นคอน
เห็นปล่อยมาสอง
ปล่อยมาสอง
ใช่ครับ
เออ
4.5 หมื่นแล้ว
4.5 หมื่นก็กำลังพุ่งไปถึงหลักแบบหลักแสนเนาะเออ
ครับผม ก็กำลังแบบ ใช่ครับกำลังไปเรื่อย
ครับอืมอันนี้เรายังไงบ้างเออแฟนคลับก็แบบเข้ามาแบบกดดูหรือว่ามาอะไรอย่างเงี้ยกับเราด้วย
ๆครับใช่ครับก็ดีใจที่แบบมาดูมาเชียร์แล้วก็เห็นมีแบบคอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วมีติดแฮชแท็กบ้าง
เออ อันนี้ตั้งเป้าไว้ไหม100 ล้านวิว <laughs> หรือให้ไปแบบเออหลักล้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ ขยับไปทีละ step
ก็ผมว่าทีละ step ทีละ step ไปเรื่อยๆครับ
อ้อนๆหน่อยมาอ้อนๆให้ทุกคนแบบเออ
ออนอนเออออนอนหน่อยกด
อ่อน
เข้ามาฟังมาทำ
เข้าไป
challenge เรากันหน่อย
เออ
ๆมาดูกันได้ไหมครับ
เอ้ย
ถ้าเกิดไม่ดูก็มาจีบก่อนได้นะไม่ติด
เออ
เออ เอ้ยถ้าเรียกจีบขนาดต้องมีท่าแล้วไหม
เออ
<laughs> ต้องมี
เออต้อง
ท่า
ท่า
มีท่ามาเรียกมาจีบหน่อยแล้วล่ะ
หน่อยท่าหน่อย ท่า
จีบก่อนได้นะครับ อีกนิดนึง
เออนิดนึงอีกนิดนึง
โอเคหรือทั้งเพลงเลย
ไปดูดีกว่า
จีบก่อนได้นะครับ แค่คุณไม่คิดจะมาหลอกหยอกหยอกอย่านะครับ
เออ
ผมกลัวความรักจะตายจีบก่อนได้นะครับ รู้ไหมผมรอคุณตั้งนานบอกบอกบอกเลยครับ ผมคือคุณแทบละลาย ครับผมก็
โอเค
ฝากไปเล่นด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยเนาะเออ โอเคนะ โอเคเพิ่ม
อ่ะ เรา พอมีเพลงปุ๊บเนี่ยเราก็หวังที่แบบว่าน่าจะได้แบบมี on stage มีอะไรพวกนี้เนอะเออ
อืม
ครับ
แฟนๆจะได้เจอเราบนเวทีอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ครับผมก็ ล่าสุดก็มีไป on stage มาแล้วครับก็จริงๆก็คาดหวังว่าจะได้ไปอีกเยอะๆเพอรู้สึกว่ามันก็สนุกเป็นความสุขอีกอย่าง
ถ้าสมมติว่ามีแบบชวนปุ๊บมีขึ้น stage นี่ไปแน่นอน
ไปเลยครับ
ให้แฟนๆเตรียมอะไรดีคะต้องมีป้ายไฟมีอะไรไปเชียร์ไหมเวลาเราจะขึ้นเวที
ไม่ต้องมีก็ได้ครับเตรียมท่าเต้นมาเต้นกับผมก็พอ
ก็คือต้องเต้นไปพร้อมกันหมดเลย
ก็คือต้องเต้น
<laughs> ใช
เนาะ
่
อื
อ่าฮะ
ม
อัปเดตงานอื่นๆของเราหน่อยสิคะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็
ตอนนี้
คาดว่าจะช่วงใกล้ๆนี้เดี๋ยวจะมีปล่อย cover ที่อัดกับทาง Just Up ไปแล้วครับเป็น cover เพลง แล้วก็ คาดว่าสิ้นปีก็ น่าจะมีเพลงที่ทำกับพี่ Just แล้วก็ Just Up เหมือนกันครับ
ดูแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเอ๊ะพูดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ครับพูดได้
เออ
ผมเรียบเรียงคำอยู่
อ่าแล้วแสดงว่าแฟนๆรอติดตามได้เลย
<laughs> ครับผม
อ่าฮะโอเคโอเคเนาะอ่ะปิดท้ายขอแบบ
ฝาก
เออ
ภาพ challenge
challenge เออ challenge เราหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับเพลงจีบก่อนได้นะก็สามารถไปเล่น challenge กันได้เลยนะครับซึ่งให้ผมเต้นอีกสักทีไหมครับ
อ่าได้เดี๋ยวแน่นอน
แน่นอน
โอเคขยับมาหน่อยแล้วกัน
อื่นก็ได้ไหม
พร้อม
ครับผม โอเค จีบก่อนได้นะครับ แค่คุณไม่คิดจะมาหลอกหยอกหยอกอย่านะครับ ผมกลัวความรักจะตาย จีบก่อนได้นะครับ รู้ไหมผมรอคุณตั้งนานบอกบอกบอกเลยครับ ผมเกินคุณแทบละลาย
อ่า
ฝากไปเล่นด้วยนะครับ
ช่องทางติดตามอีกนิดนึง
เออช่องทางติดตามของเบนด้วยของเพลงด้วย
ครับผม ของผมก็สามารถติดตามได้ BBENLK ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ข่าวสารเพิ่มเติมจาก Just Up Official ส่วนเพลงนะครับ ก็สามารถไปฟังทุก streaming platform ได้ แล้วก็สามารถไปดู MV ได้ที่ YouTube ของ Project 52 นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค